สวัสดีครับ พบกับผมโจนะครับ วันนี้จะมาในคลิป Fantasy Premier League Best Pick Game Week ที่ 9 นะครับ จะมาแนะนำนักเตะที่ดีที่สุดเพื่อมาร่วมทีมในเกม Week ที่ 9 นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดู Dream Team ของเกม Week ที่ 8 กันก่อนนะครับ ว่ามีใครกันบ้าง 11 คน เริ่มจากผู้รักษาประตูทีมครูนะครับ ได้ 9 คะแนน กองหลัง 3 คน ออกบอนน่า 15 คะแนน ชิเวล 15 คะแนน ดัง 9 คะแนน และกองกลาง 5 คน แม็กกิน 13 คะแนน ซาร่า 13 คะแนน เบอร์นาโด 11 คะแนน เดบรอย 11 คะแนน ทิเลมัน 10 คะแนน และกองหน้า 2 คน ฟิมิโน่ 20 คะแนน และเคน 12 คะแนนนะครับ เกม week ที่ 8 ที่ผ่านมา ฟิมิโน่ได้คะแนนสูงสุดนะครับ 20 คะแนน เป็น King of the Game Week ที่ 8 นะครับ โดยทำแฮตทริกในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะวัตฟอร์ดไป 5-0 นะครับ ถัดมาเป็น Dream Team ของซีซั่นนี้ที่ผ่านมา 8 Game Week นะครับ ว่ามีใครกันบ้าง 11 คน เริ่มจากผู้รักษาประตูเมนดี้ 39 คะแนนนะครับ กองหลัง 3 คน กันเซโล 50 คะแนน อัสปิริกเวต้า 42 คะแนน แวนไดค์ 41 คะแนน และกองกลาง 5 คนนะครับ ซาร่า 83 คะแนน ซอน 51 คะแนน มาเน่ 49 คะแนน เบนรามา 47 คะแนน ทาวเซน 45 คะแนน และกองหน้า 2 คนคือวาร์ดี้ 56 คะแนน แอนโตนิโอ 50 คะแนนนะครับ โดยนักเตะที่มีคะแนนสูงสุดณตอนนี้ก็คือซาร่า 83 คะแนน เป็น King of the Season ณเวลานี้นะครับ ถัดมาเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันของเกม week ที่ 9 ก่อนนะครับ ในเกม week ที่ 9 คู่แรกจะเริ่มเตะกันตั้งแต่คืนวันศุกร์ที่ 22 ตุลาคมเลยนะครับ เวลาตี 2 โดยจะเป็นอาร์เซนอลพบกับแอสตันวิลล่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนตัวก็ต้องเปลี่ยนตัวตั้งแต่คืนวันศุกร์ภายในเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ส่วนในวันเสาร์ที่ 23 ตุลาคมคู่ถัดมาก็จะเป็นเชลซีพบนอริช คริสตัลพาเลซเจอนิวคาสเซิล เอเวอร์ตันเจอวัตฟอร์ด ลีดพบวูฟ เซาท์แฮมป์ตันเจอเบอร์ลี่ แล้วก็ไบรตันเจอแมนซิตี้นะครับ ส่วนวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคมก็จะมีโปรแกรมคู่เบรนท์ฟอร์ดเจอเลสเตอร์ เวสต์แฮมเจอสเปอร์ แล้วก็บิ๊กแมตช์แมนยูเจอลิเวอร์พูลนะครับศึกวันแดงเดือด และนักเตะที่ผมจะแนะนำเป็น Bestpick ในเกมที่ 9 ให้ซื้อเข้ามาร่วมทีมสำหรับคนยังไม่มีนะครับ ก็คือซอนฮึงมินนะครับ นักเตะชาวเกาหลีใต้ ซอนฮึงมินน่าสนใจยังไงเอ่ย เราลองมาดูข้อมูลกันนะครับ ซอนฮึงมินมี Form ที่ 8.7 ในเกม week ที่ 8 ทำคะแนนไปได้ 9 คะแนนนะครับ แล้วก็คะแนนรวม 51 คะแนนนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 10.1 ล้านปอนด์ และ TSB Team Selected by 14.8% นะครับคำว่า Form 8.7 เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่า 8.7 เต็ม 10 นะครับ มันหมายถึงว่าใน1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยซอนฮึงมินเนี่ยทำคะแนนได้เฉลี่ยเกมละกี่คะแนนนะครับ ก็คือซอนฮึงมินทำคะแนนได้เฉลี่ยเกมละ 8.7 คะแนนเลยนะครับ ส่วนคำว่า Tsb หรือ Team Selected by มันก็หมายถึงว่าทีมที่เล่น Fantasy Premier League ทั้งหมด มีทีมที่มีซอนฮึงมินอยู่ในทีมแล้วตอนนี้คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ คือ 14.8 เนี่ยก็ยังถือว่ายังน้อยอยู่เพราะว่าบางทีมเนี่ยมีนักเตะซ้ำกันเนี่ยถึง 50% เลย การที่เราไปเลือกนักเตะที่มีคนเลือกซ้ำกันเยอะๆ ต่อให้นักเตะคนนั้นทำคะแนนได้ดี ทีมของเราก็ไม่สามารถทำคะแนนฉีกคู่แข่งหรือเลื่อนอันดับขึ้นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้น TSB ที่อยู่ประมาณ 14.8 หรือ 15% ก็ถือว่ายังน้อยอยู่ ก็น่าสนใจที่จะเลือกเข้ามาร่วมทีมนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาที่ท่านเข้าไปดูข้อมูล TSB มันก็จะขยับเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าซอนฮึงมินถูกซื้อขึ้นมาเพิ่มขึ้น มันก็จะกลายเป็น 15-16%ได้นะครับ ตัวเลขถัดมาก็คือ ICT นะครับ เป็นตัวเลข Index ที่น่าสนใจมากนะครับ โดยตัว I ย่อมาจาก Influence นะครับ หมายถึงอิทธิพลต่อทีมนะครับ ว่ามีอิทธิพลต่อผลการแข่งขันมากน้อยแค่ไหน ซอนฮึงมินอยู่อันดับ 11 จากนักเตะกองกลางทั้งหมด 253 คนนะครับ ส่วนตัว C ก็คือ creativity นะครับ ก็คือการสร้างสรรค์เกม มีโอกาสจ่ายบอลหรือทำให้เพื่อนร่วมทีมเข้าทำประตูได้อยู่อันดับเท่าไหร่นะครับ ซอนฮึงมินก็อยู่อันดับ 7 จากนักเตะกองกลาง 253 คนนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายตัว T คือ threat นะครับ threat ก็คือเป็นตัวที่บอกว่านักเตะคนนั้นมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็อยู่อันดับ 5 จาก 253 คนกองกลางเลยนะครับ และเมื่อเราเอา 3 ค่านี้มารวมกัน เราจะเรียกว่า ICT Index นะครับ ซึ่ง ICT Index ของซอนฮึงมินเนี่ยเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยจะถือว่าอยู่อันดับ 4 จากนักเตะกองกลางทั้งหมด 253 คนเลยนะครับ และตัวเลขสุดท้ายก็คือ overall ICT Index นะครับ ซอนฮึงมินเนี่ยอยู่อันดับ 6 จากนักเตะใน Premier League ทุกตำแหน่งรวมกันทั้งหมด 617 คนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆ top 6 เลยนะครับ ถัดมานะครับ เราลองมาดู เกมการแข่งขันและคะแนนของซอนฮึงมินที่ผ่านมาทั้งหมด 8 แมตช์ว่าเป็นไงกันบ้างนะครับ ใน 8 แมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยซอนฮึงมินไม่ได้ลงสนามอยู่แค่เกมเดียวคือเกมที่ 4 ที่เจอกับคริสตัลพาเลซนะครับที่สเปอร์แพ้ไปถึง0ประตูต่อ 3 นอกนั้นก็ลงสนามทั้งหมด 7 แมตช์นะครับ แล้วก็ทำผลงานได้ ถึง 5 แมตช์ที่มีผลงานดีมากนะครับ โดยยิงได้ 1 ประตูในเกมที่เจอแมนซิแล้วก็ยิงได้ 1 ประตูในเกมเจอวัตฟอร์ดนะครับ แล้วก็ยิง 1 ประตูในเกมเจออาร์เซนอล แล้วก็จ่ายบอลแอสซิสต์ในเกมที่เจอแอสตันวิลล่ารวมทั้งล่าสุดก็ยิง 1 ประตูในเกมที่เจอนิวคาสเซิลนะครับ เพราะฉะนั้นสถิติก็คือที่ผ่านมายิงไป 4 ประตูกับ2แอสซิสต์นะครับ มีเกมที่ไม่ทำผลงานอยู่แค่ 2 เกม คือเกม week ที่ 2 ที่เจอวูฟแฮมตัน แล้วก็เจอเชลซีในเกม week ที่ 5 เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นซอนฮึงมินจาก Form จากค่า IC Index แล้วก็ผลงานใน 8 แมตช์ที่ผ่านมาไม่น่าพลาดที่จะเรียกเข้ามาร่วมทีมในเกม week ที่ 9สำหรับทีมที่ยังไม่มีซอนฮึงมินนะครับ ก็จะขอจบคลิป Fantasy Premier League Best Pick ของเกม week ที่ 9 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ขอให้ทุกคนมีคะแนนเยอะๆในเกม week ที่ 9 นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ